ที่เที่ยวอำเภอเมืองกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีเขาขนาบน้ำที่เป็นจุดเด่นของเมืองคู่กับป่าชายเลนที่สมบูรณ์ เขียวชอุ่มทำให้บรรยากาศร่มรื่นนักท่องเที่ยวสามารถพายเรือหรือพักผ่อนได้ครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำนะครับ หนึ่ง น้ำตกคลองแห้ง อำเภอเมืองกระบี่ น้ำตกคลองแห้งครับ เป็นน้ำตกสูงประมาณ ห้าร้อย เมตร ต้นกำเนิดมาจากยอดเขาเทพเบญจา ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกระบี่ครับ และนี่คือข้อมูลที่แนะนำนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็สาธารณูปโภคนะครับ สถานที่ที่สองนะครับ วัดถ้ำเสือ อำเภอเมืองกระบี่ วัดถ้ำเสือเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ครับ วัดถ้ำเสือตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองกระบี่ไม่ไกล เป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งของกระบี่ ที่มีความสงบเงียบและตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีภูเขาและต้นไม้โอบล้อมร่มรื่น มีการตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปดูทะเลหมอกบนยอดสูงสุดของวัดนะครับ อีกทั้งมีศาลเจ้าพ่อเสือให้เราได้ไปสักการะบูชาขอพรกันอีกด้วย ที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่นะครับ มีมากมายต้องมาลองกันเองนะ